สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆไปค่ะ ซื้อกับข้าว ไปซื้อกับข้าวด้วยกันค่ะทุกคน วันนี้บรรยากาศดีนะคะแต่ลมแรงมาก คงหยุดแล้วมั้ง ลมนิ่งแล้วค่ะทุกคน ต้นไม้ไม่ไหวเอ็นเลย ซื้อกับข้าวเตรียมไว้เสาร์อาทิตย์ ไปด้วยกันค่ะ ไม่มีคลิป <laughs> หาคลิปลง โอ้ลมนิ่งแล้วค่ะ มาจาก ทำงานโอ้โหปั่นจักรยานมา ลมแรงมาก ที่เมฆก็ยังเยอะอยู่นะคะทุกคน เห็นไหมคะ เมฆยังเยอะอยู่ เด็กก็เล่นกัน นี่ดอกไม้ก็เริ่มออกแล้วนะคะ เดี๋ยวทิวลิปก็โผล่นะคะเนี่ย ดอกไอ้เหลืองๆเขาเรียกดอกอะไรนะ นี่ค่ะ ออกแล้วนั่นดอก โผล่แล้วค่ะ บรรยากาศยามเย็นเอาจักรยานค่ะทุกคน อยู่ไหนหากุญแจก่อน ต้องเอากุญแจนะคะ กุญแจอยู่ในกระเป๋าโอเค นี่ ที่จอดจักรยาน เขามาเอาจักรยานนะคะ อยู่งี้มีกุญแจล็อกประตูก็ต้อง ล็อกจักรยานเราอีกทีนะคะทุกคน เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยเนาะ นี่ก็ล็อก เอาจักรยานก่อนค่ะ ไปด้วยกันค่ะทุกคน โอ้โห ไปค่ะ จักรยานนี้ก็เก่าเก่า แต่ถึงปีเขาก็เก็บทิ้งนะคะทุกคน เดี๋ยวก็ รถทางอพาร์ตเมนต์เนาะ เขาก็จะเอาไอ้นี่มาให้ติด เขาเรียกอะไรอะ เขาเอิ้นหยังพี่น้อง <laughs> เขาเอิ้นอะไรคะ เนี่ย สีเหลือง สีเหลืองสีเขียวเนี่ย เขาก็จะเอามาให้ ติดรถนะคะ ถ้าไม่เอาก็คือว่าไม่ต้องติดค่ะ ถ้าคันไหนเก่าแล้วก็เสีย ถ้าไม่ติด เขาก็จะเอาไปนะคะทุกคน ใส่ถุงมือก่อน หนาว บรรยากาศค่ะทุกคนดูนู่นตะวันตกดินนะคะ หาคลิปค่ะพี่น้อง ข่อยบ่มีคลิปลง คลิปข่อยเบิดเกลี้ยงแล้ว คลิปเมืองไทยก็เบิด คลิปอยู่นี่ก็บ่ได้ถ่ายค่ะ ลมแฮงคัก ใส่ถุงมือ ไปค่ะ กี่นาทีอะจากนี้ไปก็ประมาณ 5 นาทีถึงไหม อันนี้ก็ทางรถ อันนี้ไม่ใช่ทางรถนะคะสะพานนี้เป็นที่ เขาเรียกอะไรอะ ออฟฟิศค่ะ ออฟฟิศแบบประกันตกงานนะคะ เราขี่มาตรงนี้นะ ตะวันจะตกดินนะคะทุกคน ขี่ตรงไป แอปเปิลแถวนี้ <laughs> เหลือแต่ต้นแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยรถไฟมา เสียงรถไฟ นี่นะคะ ดูค่ะอพาร์ตเมนต์สะอาดไหม ต้นไม้ บ้านน้องสาวก็อยู่นี่นะคะ เห็นไหม ตึกตรงนี้เขาทำดีนะ สีสวย นี่เห็นไหมสีสวย นี่เพื่อนก็อยู่นี่ค่ะ น้องพา ลูกชายคนเล็กอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ประตูนี้เลยค่ะ ไปค่ะ ไปที่เซ็นทรัลนะคะทุกคน ซื้อของที่เซ็นทรัล แสงตะวัน สวยไหมคะทุกคน แสงตะวัน สว่างนี่ก็เป็นทางรถ ชมบรรยากาศนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นเซ็นทรัลนะ อยู่ไม่ไกล มีแมชมีKFC บีแคร์นะคะบีแคร์ ตรงนี้บีค่ะ ดูเป็นร้านขายของใหญ่ ก็ยังลมอยู่นะคะได้ยินไหม ยามเย็นรถเยอะมากค่ะเดนมาร์ก สวัสดีค่ะ
คืออะไรอ่ะ
หาซื้อกับข้าวสบายดีไหมพี่
สบายดีเพิ่งกลับมาจากเมืองไทย
เหรอ
4-5 วัน
ว้า
รอสักเดือนนึง
ว โอ้สุดยอดเลย
เออแล้วบ้านเราอากาศดีมันหนาวหน่อยไง
ใช่ค่ะ น่าจะอยู่ต่ออีกสักเดือนมานี่
ลุงไม่อยากกลับอยากอยู่6 เดือนแกยังไม่แกยังทำงานอยู่มาเจอกันเด้อ
เจอกันค่ะพี่ระวังของหล่นนะคะเต็มเลย คนไทยนะคะ ก็รู้จักกับแกก็นานแล้ว นี่เรามาจอดตรงนี้เลย โอ้โอ จอดตรงนี้นะคะ จอดข้างนอกเลย Det er koldt.
Ja.
Ej, det er dejligt vejr, men det blæser meget.
Ja, det kommer lidt an på, om der er nogle bygninger, der kan blæse.
Ja.
Går du og filmer?
Ja. Ja, YouTube. <laughs> Jeg filmer lidt. <laughs> ไปค่ะเข้าไปข้างในกัน ร้านแว่นตานะคะ โอ้ <laughs> นี่นะคะ นี่ก็เป็นร้านพวกขายเครื่องครัวนะคะ จะว่าขากล่องเด้อมันอย่างนี้ไอ้ที่ ดูดฝุ่น ใช่ไหมทุกคน คืออะไร มีทุกอย่าง อันนี้ก็แมชเชส ลดเปอร์เซ็นต์ลด20% โกงค่อยอ่ะค่อยเลยไม่เข้าเลย อ๋อ ร้านสปอร์ต เดินดูหน่อยนะคะ ขายถ้วยจานนะคะ อันนี้ร้านตัดผมสลอง อันนี้ แว่นตา Intersport ลด 70% นะคะ Spar Up 70% เสื้อผ้ากันหนาว จะเข้าหน้าร้อนแล้ว ห้างใหญ่อยู่นะคะทุกคน แอดขอลงก่อนนะคะน่าจะไปบีแค่ ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เอ้ย ลงคลิปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone. สวัสดีค่ะ